Performance ระหว่างรถยนต์ ICE กับรถยนต์ไฟฟ้า หรือรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ให้เราดูที่ performance 2ตัวเนี่ยก็คือ power power คือกำลังของมอเตอร์ ถ้าเป็น ICE เครื่องยนต์ก็คือกำลังของเครื่องยนต์ที่บอกในรูปของกิโลวัตต์นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือตัวแรงบิด ตัวแรงบิดนะครับ อย่างของ BYD เนี่ยแรงบิดสูงสุด max torque เลยเนี่ยอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร แรงบิดยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ แรงบิดยิ่งสูงยิ่งดีโอ้คุณจะขับรถแบบสบายอ่ะ ไม่ต้องลุ้น พูดง่ายๆ เวลาคุณจะแซงนะ เวลาคุณจะแซงเนี่ย คุณไม่ต้องลุ้น ถ้าคุณขับรถ คุณนึกถึงคุณขับรถอีโก้คาร์ แล้วคุณเดินทางออกต่างจังหวัด เวลาคุณจะแซงทีเนี่ย คุณต้องมานั่งลุ้นให้คุณจะแซงพ้นไหมนะ
EV ด้วยกันก็ต้องลุ้นอยู่ดี
ถ้า EV ก็คุณก็ต้องดูตัวนี้ไง คุณต้องดู torque ไง ถ้า torque มันสูงคุณได้เปรียบ ใช่ไหม อย่างเช่น BYD Seal เนี่ย torque 500 กว่า ใช่ไหม torque 500 กว่านิวตันเมตร เพราะนั้นคุณแตะนิดเดียวก็ปึ๊ด เพราะ torque มันสูง อย่างเนี้ย
เจอคนใช้ยัง
BYD Atto 3 เนี่ย คือผมอยากจะให้
ดี
ดีไหม มันยังไม่รู้ว่ะมันสวยอะดูแล
ข้อ ที่เตือนใจไว้นิดหนึ่งสำหรับคนที่
มอเตอร์มันสองตัว
ใช้รถยนต์ EV นะ
บอกมอเตอร์มันสองตัว
อย่าขับแบบเอามันเป็นหลัก
อืม
แล้วมันจะควบคุมรถยาก
น่ากลัวแล้วมันขึ้น
เช่น คุณปื๊ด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 แซงแล้วคุณเหยียบแบบตึ๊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 บลงไปเนี่ย รถมันดิ้นนะ
อืม
เพราะเนื่องจากแรงบิดมันสูง
แรงดิ้น
รถเนี่ยมันจะดิ้นนะ
พวงมาลัยนี่แม่ง
และรถพวกนี้หน้ายางมันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการที่คุณเหยียบทันทีเนี่ย มันตะกุยเนี่ย พอมันตะกุยปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณไปเจอสภาพถนน เช่น คุณวิ่งตามรถเมล์สาย8ถูกไหม แล้วฝาถังน้ำมันไม่มี ถูกป่ะ มันวิ่งไปน้ำมันก็หกไป แล้วคุณไปสลิปบนน้ำมันเนี่ย รับรองมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ หลายๆครั้งเนี่ย ผมเคยทดลองนะ ผมเคยทดลองเหยียบทันทีทันใดเนี่ย
น่ากลัว
รถมันจะ
ไม่น่ากลัวเลย
ดิ้น
มัน100 280
เพราะฉะนั้นยิ่ง high performance สูงๆเนี่ย ยิ่งดิ้น นะ
โอเคเดี๋ยว
เพราะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังในหลาย ๆ ครั้ง
ดี
สบาย
เราอาจจะเห็นคลิป
มันต้องลุ้น
รถวิ่งๆไปแล้วแล้วมันสะบัดไอ้นี่แหละคือการขับแบบ
ก็เลยไปเลน
เขาเรียกว่า
แซง
ขับเอามันอย่างเดียวเหยียบปืดปืดเพราะรถมันจะเกิดการสลิป เหมือนกับคุณออกตัวให้ล้อมันฟรีอ่ะใช่ไหม
มันมีแค่ไดกับเอ
กว่ามันจะดึงตัวรถวิ่งไปได้เนี่ย
รถ เกียร์ดีมันไม่
ยางมันต้องร้อนก่อนมันถึงจะ
ขึ้นเขาไม่
เกิด friction ดึงรถวิ่งไปได้
ไม่มี เพราะปล่อยเบรกก็ regen แล้วนะรวม
ข้อดี ของ torque สูงก็คือ
มันมีแค่โหมดขับ
อัตราเร่งมันดี แต่การที่เราขับแล้วเราไม่ค่อยระมัดระวังมันอาจจะนำมาสู่อุบัติเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า อันนี้คือคำตอบทำไมรถยนต์ไฟฟ้าอัตราเร่งช่วงออกตัวถึงดีเพราะเราเห็นไหมว่า
เพื่อนเพื่อนมากี่โมง
นะ
สีดำเนี่ยคือ torque แรงบิด
เพื่อนมา
เย็นๆเลย
ของ Audi เนี่ยแรงบิดอยู่ที่ระดับ 300 ประมาณ 310
เพื่อนมา
โดยประมาณนะครับ 310 นิวตันเมตร นี่ถือว่าสูงนะ
บอกด้วยนะจอด
รถยนต์
เดี๋ยว
2,000 ซีซี มีใครขับ รถยนต์ที่ใช้ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีบ้างไหม
อ่านไป
แรงบิดเท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่านิวตันเมตร
100 กว่านิวตันเมตรใช่ไหม พวก 2,000 ซีซี 100 กว่านิวตันเมตร ถ้า อีโก้คาร์เนี่ยประมาณแต่100
โอ้
แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น
เซมัน500 เลย
ในขณะเดียวกันเมื่อเทียบกับรถนี้ครับ 310 นะ 310 พูดง่ายๆว่าเขาเรียก ภาษาคนขับรถก็บอกว่าขับแล้วมันไม่เหนื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นมันขับแล้วมันสบายเร่งเผลอๆเหยียบปุ๊บ แป๊บเดียวไปอยู่ 130 140 อย่างเงี้ยมันไปโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของแรงบิดที่มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นแรงบิดเราจะเห็นว่า มันเริ่มจาก รอบ ศูนย์นะ เรายังไม่หมุนเลยอ่ะ แรงบิดสูงสุดไปรออยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรถยนต์ ICE ที่เราขับเป็นไงครับ คุณต้องเร่งเครื่องไปก่อน อย่างน้อยๆก็ 1,500 1,800 รอบ คุณถึงจะได้แรงบิดสูงสุดออกมาถูกไหม
อืม
และแรงบิดสูงสุดออกมาก็ระยะสั้นๆ หลังจากนั้นก็ ตกใช่ไหมเช่นในรถยนต์ ICE จะบอกว่าแรงบิดสูงสุด 120 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบ แค่นั้นเองใช่ไหมแต่ตัวนี้เราดูเนี่ย แรงบิดสูงสุดเนี่ยสไลด์มาตั้งแต่0จนถึง 4,000 กว่ารอบ มันครับ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเรา kick down เนี่ย ไม่เหมือนเครื่องพวกสันดาปภายในไม่ต้องรอรอบ kick down ได้เลย
กดปุ๊บจี๊ดเลย
รอบมาคือ torque มาเลย
คันเร่ง
คืออย่างนี้เราไม่สามารถใช้คำว่า kick down ได้
ไม่มีเกียร์
คือเราเติมคันเร่งลงไป เราต้องการเร็วก็เติมกดคันเร่งลงไปอีก ไม่ต้องฟึบแบบนั้น
อืม
นะไม่ต้องเหยียบได้เลยเหยียบปื๊ดคือคนที่ยังไม่เคยขับรถยนต์ไฟฟ้าผมแนะนำนะ คุณไปโชว์รูมที่มันขายเลยคุณทำแกล้งทำเป็นสนใจเอ้ยผมจะทดลองรถยนต์ไฟฟ้าขอขับหน่อย แล้วเราถึงจะรู้ feeling จริงๆจริงๆนะ เราคือขับแล้วเนี่ยแล้วยิ่งถ้าคนที่เคยใช้ นะป้ายแดงอ่ะไหนใครป้ายแดงนะไอออน ไอออนอย่างนี้ รถน้ำมันจะจอด และถังน้ำมันท่านจะผุในวันข้างหน้า เพราะไม่ได้ขับมัน จริงๆเพราะหนึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่าย ของพลังงานสอง อัตราเร่ง ทุกวันนี้ผมก็บอกตรงผมมีรถน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่3 คัน ผมก็ใช้คันนี้เป็นหลักน้ำมันเชื้อเพลิงผมก็จอดที่บ้าน ก็เสาร์อาทิตย์วิ่งหน่อยวิ่ง5 กิโล10 กิโลเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่มัน condense ในถังอะไรพวกนี้ แต่หลักๆเลยคือใช้รถตัวนี้เพราะ ในเรื่องความสะดวกสบายเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของพลังงาน แล้วก็เรื่องของ feeling ในการขับ นะเรื่องของ feeling ในการขับคือขับแบบไม่ต้องลุ้นอ่ะอยากเร็วใช่ไหมปื๊ดลงไป ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ ใช่ไหม คุณเหมือนเล่นเกมอ่ะ
อืม
นะกดปุ่มเดินหน้าคุณก็เหยียบไปเลยใช่ไหม ถ้าจะถอยหลังพอรถหยุดคุณก็กดปุ่มถอยหลัง มันก็ถอย
ถ้าเป็นแรงไม่เหรอ ถ้าแคมรี่อะไร
เพราะ
แต่ถ้าเป็นพวก PHEV ไม่แรง
อัตราเร่ง
แต่วิ่ง
มันมาจากตัวนี้เนี่ย
วิ่งเดินกินนะ แต่ตอนเครื่องมันติดมันเสียงดัง
ศูนย์ มันพร้อมแล้วอ่ะพูดง่ายๆ Are you ready พร้อมหรือยังมันพร้อมแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับเรา ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่า power มันเนี่ยที่รอบที่ศูนย์เนี่ย power มันยังต่ำอยู่นะ power มันจะไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเพราะนั้น พอแรงบิดมันเริ่มตก power มันก็จะ เข้าไปสอดรับแทน เพราะนั้นเราจึงเห็นว่า ในการ ออกตัวของรถแรงฉุดลาก power ไม่มีผลต่อแรงฉุดลาก ตัวแรงบิดเท่านั้น เป็นตัวที่ทำให้เกิดแรงในการฉุดลากเพื่อให้รถเกิดการเคลื่อนที่ไป แต่ความเร็วนั้นมันเกิดจาก power ที่ช่วยให้มีความเร็วที่สูงขึ้น
แล้ว
นะ
แล้วสุดท้ายมันตกทั้งคู่เลย
ตกครับนี่
เออ
อันเนี้ยผมก็เลยจะบอกว่ามันคือข้อเสียของมอเตอร์ มันคือข้อเสียว่าตกเลยนะ ตกมันตกมาเลย แต่รถยนต์มันจะมีข้อดีคือถ้ามันตก คุณยังสามารถดึง torque มันขึ้นมาได้โดยการ change เกียร์ ใช่ป่ะคุณ change เกียร์เห็นไหมเหมือนกับเราขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าหรือสะพานพระรามเก้า พอเราเหยียบมาเลยเกียร์ D ปื๊ดพอใกล้จะถึงกลางสะพานเครื่องยนต์ไม่มีกำลังใช่ไหม ก็จะเร่งไม่ค่อยออกแล้ว คุณก็ทำไง kick down หรือ change เกียร์เพื่อให้มันเกิด torque พาตัวมันเองขึ้นไปอีกใช่ไหม
ดังนี่แปลว่ามอเตอร์พังเลย
ไม่พัง มันก็สุดมันแค่นี้ไง
แต่ถ้าเราขับแบบนี้บ่อยๆแล้วมอเตอร์ไหม้
ไม่พังไม่ไหม้ ไม่ไหม้หรอกไม่ต้องกลัว มอเตอร์จะพังอย่างเดียวก็คือลูกปืนแตก ลูกปืนชำรุด อันเนี้ยดังนั้นถึงบอกว่าเมื่อวานที่บอกว่ารถถ้าเราต้องการ performance ที่มันดีเนี่ย คุณต้อง preventive maintenance ถึงระยะเวลาต้องเปลี่ยนถึงระยะเวลาต้องเปลี่ยน อย่ารอให้มันพังแล้วเปลี่ยน นะเพราะมันไม่ได้พังตัวเดียวมันจะพาตัวอื่นพัง เช่น สมมติว่าแบริ่งของมันเนี่ยนะ แบริ่งเนี่ย ถ้าแบริ่งมันแตกมันชำรุด มันไม่ใช่เฉพาะแบริ่งอย่างเดียวมันคืออะไรครับ ไอ้ตัวสเตเตอร์กับโรเตอร์มันจะสีกันด้วย มันก็จะเกิดความเสียหายขึ้นไปอีกถูกไหม เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยพวกนี้จึงต้องเปลี่ยนตามระยะเวลา เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ ดีกว่าไหมดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเรา maintenance เปลี่ยนแบริ่งใหม่เมื่อถึงระยะเวลาเช่น 200,000 โลเปลี่ยนแบริ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ โรเตอร์มันจะเกิดการแกว่งไปสีด้านหนึ่งด้านใดเนี่ยก็จะไม่มีถูกไหม แต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเกิด vibration เกิดขึ้น เราก็ยังใช้อยู่ จนกว่า มันจะ ไปไม่ได้แล้วเราถึงจะซ่อมมันอันนั้นก็แน่นอนล่ะ มันก็จะเกิดการเสียดสี ไม่ต้องไปดูอะไรอื่นไกลเราไปดู สตาร์เตอร์มอเตอร์ของรถยนต์เรา เวลาเราถอดมาเราจะเห็นว่า ไอ้ที่เรียกว่าทุ่นอะ commute อะนะที่ armature แล้วมี commute อยู่นะ มักจะมีรอยเสียดสีกับ ตัว field coil ที่อยู่ด้านในถูกไหมเพราะไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่ลูกปืนอะเป็นบูช ทองแดง เพราะฉะนั้นบูชเนี่ยมันก็จะสึก มันจะสึกแล้วมันสึกมันไม่ได้สึกเป็นวงกลมนะบางทีมันสึกเป็นวงรีก็จะเบียดข้างหนึ่งข้างใด อันนั้นมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ย ไอ้มอเตอร์เนี่ย มันไม่เสียง่ายๆนะครับ ผมบอกได้เลย ไม่เสียง่ายๆ เราลองนึกถึงสภาพมอเตอร์ปั๊มน้ำที่เราใช้อยู่ตามบ้านเนี่ย บางทีเก่าคร่ำคร่าสนิมเต็มเลย เสียบปลั๊กเมื่อไหร่จ่ายไฟก็ทำงานได้ถูกไหม แต่สิ่งที่มันจะ บ่งบอกว่าโอ้ฉันใกล้จะแย่แล้วก็คือเสียง เช่นเสียงมอเตอร์เสียงลูกปืนอะไรดังคลืดคลืดคลืดแต่มันยังใช้งานได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดการเสียดสีจนกระทั่งทำให้ขดลวดเกิดความเสียหายเนี่ยมันไม่เสียง่ายๆและที่สำคัญคือพวกนี้ มันเคลือบ อย่างดี เคลือบอย่างดีเลยเคลือบชุบอย่างดีไม่ต้องกลัว เกิดความเสียหายจากการถลอกปอกเปิก ยกเว้นอย่างเดียวก็คือมันสีไปด้านหนึ่งด้านใดแล้วอันนี้ทำให้เกิดความเสียหายได้
ถ้าอธิบายกราฟนี้ใหม่ ถ้ามันตกไปถึง สุดท้ายแล้วมันจะบูสต์กลับขึ้นมามันใช้เวลาอีกนาน
ไม่มันก็สุดแล้วนะความเร็วรอบมัน 16,000 รอบเนี่ยความเร็วรอบมอเตอร์นะ ความเร็วรอบมอเตอร์ 16,000 รอบความเร็วรอบมอเตอร์ตัวนี้ 13,500 รอบเนี่ย
แล้วศูนย์นี่มันก็แปลว่ารถมัน วิ่งไม่ออกแล้ว
ศูนย์เนี่ย ความเร็วปลายมันได้แค่เนี้ย ที่ถ้ามันทำ maximum speed 16,000 รอบเนี่ย ความเร็วปลายมันก็สุดแค่นั้น 16,000 รอบเนี่ยมันไม่ใช่ตัวความเร็วปลายของรถยนต์นะ ความเร็วปลายของรถยนต์มันคือกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเนี้ยไอ้ 16,000 เนี่ยมันต้องไปผ่านชุดอะไรครับ นี่มันต้องไปผ่านชุดนี้ ลดความเร็วรอบลง ลดความเร็วรอบมาลง นะ Single Speed Reduction Gear เนี่ยต้องลดลงรถยนต์ไฟฟ้าทุกคันต้องมีเกียร์ตัวนี้ เพราะมันไม่สามารถเอารอบจากมอเตอร์เพียวๆมาใช้งานได้ เพราะ ถ้าสามารถเอามาลงพื้นได้เนี่ยยางทนไม่ได้ แบริ่งต่างๆ CV joint ทนไม่ได้หรอกเพราะว่า รถยนต์วิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยล้อมันหมุนนะ ประมาณ 2,800 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเป็นหมื่นๆรอบมาลงที่ล้อเนี่ย พังหมด เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องใช้ Single Speed Reduction Gear เพราะฉะนั้นช่วง ของตัวเนี้ย มันจึง สุดแค่เนี้ย เช่นความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จบอยู่แค่นี้ไปต่อไม่ได้ แล้วถามว่าแล้วเราจะ change เกียร์ได้ไหม change ไม่ได้ เรานอกจากเราเหยียบไปสุดมันได้160กิโลเมตรก็จบแค่นั้น
แต่ถ้าลาก160ไปเรื่อยๆก็มอเตอร์
อ้าวมอเตอร์ร้อนแน่นอนสมมติว่าถ้าคุณลาก160กิโลเมตรเนี่ยไปสัก20นาที มอเตอร์แบตเตอรี่มันจะร้อน เพราะว่าการที่คุณขับ max speed เลยเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนั่นหมายความว่า คุณให้กระแสไฟมันจ่ายออก มากถูกไหมกระแสไฟมันจ่ายมาก เพราะนั้นมันจึงทำให้เกิดความร้อนกับแบตเตอรี่ดังนั้นเขาจึงให้มีการ ขับถ้าจะให้ดีก็คือเหยียบแล้วก็ผ่อนบ้างเหยียบแล้วก็ผ่อนบ้าง อย่าไปแช่เพราะว่าการแช่คือการทำให้มันเกิดการจ่ายกระแสลักษณะที่เรียกว่า peak ก็คือสูงสุด ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่มันก็จะร้อน เมื่อแบตเตอรี่ร้อนสิ่งที่มันจะ warning เราก็คือ เช่น มันจะลดกำลังก่อน ขึ้นรูปเต่ามาให้เราเห็น ขึ้นรูปเต่า แล้วก็อาจจะมี warning เตือนแบตเตอรี่ร้อน หรือมอเตอร์ร้อนขึ้นมาให้เราดู ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยคนขับก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องลดความเร็วลงนะ หรือถ้าจะให้ดีก็ถ้ามันขึ้นเตือนมาร้อนแบบนี้ทั้งมอเตอร์ทั้งแบตเตอรี่คุณจอดสัก10 นาที นะเพื่อ ให้มัน cooling ระบายความร้อน แต่ถ้าคุณยังตะบี้ตะบันขับไปคุณจำเคสนั้นได้ไหม
ดับ
ORA Good Cat ขึ้นภูชี้ฟ้าไม่ได้อะ
ไม่ได้
ใช่ไหม อันนั้นมันเกิดจาก ผมสรุปเลยและผมคิดว่าผมถูกด้วยก็คือ คนใช้รถไม่เข้าใจ คนใช้รถไม่เข้าใจรถ คุณจะนั่งคนเต็มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่การขึ้นทางลาดชันเนี่ย คุณใช้อะไรคุณใช้ความเร็วหรือใช้แรงฉุดลาก คุณต้องใช้แรงฉุดลาก เพราะฉะนั้นแรงฉุดลากรถคนอยู่แค่ไหนอะที่ให้สมรรถนะสูงสุด มันก็อยู่ประมาณเนี้ยถ้าความเร็วรอบโดยประมาณก็ประมาณ ตีซะว่าเกือบ 5,000 รอบ ถ้าคุณเลย 5,000 รอบไปแล้วเนี่ย แรงฉุดลากคุณลดลงแล้ว ถูกไหม แรงฉุดลากคุณลดลง เพราะฉะนั้นคุณยังไง
ก็พี่แต่มัน
เพราะเมื่อรถมันเริ่มอืด
ไม่มี
ใช่ไหมคุณเหยียบมาด้วยความเร็วพอรถเริ่มอืดทำไงฉันก็จะเหยียบต่อเพราะกลัวรถไม่ขึ้น ใช่ป่ะเพราะกลัวรถขึ้นไม่ไหวก็จะก็ต้องเหยียบต่อพอเหยียบต่อเนี่ยมันก็พยายามที่จะขึ้นนั่นแหละ
มันไม่เคยบอกรอบ
แต่มันกลายเป็นจ่ายแบบพีคออกมา
ผมไม่ แน่ใจว่าไมล์รถผมไม่มี
เพราะฉะนั้นความร้อนแบตเตอรี่มันสูงมันก็ขึ้นรูปเต่าขึ้นมาไง พอขึ้นรูปเต่าคือ limitation power ก็คือจำกัดความเร็วก่อน จำกัด power ก็คือวิ่งด้วยความเร็วต่ำๆไป เพราะฉะนั้นพอวิ่งด้วยความเร็วต่ำๆไอ้คนก็มีความกลัวอีกเอ้ย มันจะขึ้นได้หรือเปล่า กลัวสารพัดกลัวแหละพอเกิดขึ้นอย่างนี้ขึ้นกลัวสารพัดกลัวแหละ สุดท้ายมันก็เลยต้องตัดไง ตัดระบบ ก็คือเครื่องดับ แต่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ20นาทีมันก็กลับมา on ได้ตามปกติ เหมือนกับมอเตอร์เราอะมอเตอร์ที่เราใช้พวกปั๊มน้ำเนี่ยถ้าน้ำไม่วิ่งผ่าน เกิดอะไรขึ้นครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตัดถูกไหมเพราะมันมี thermo protection อยู่ที่ขดลวด เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันวิ่งผ่านเนี่ยมันคือตัวหนึ่งที่ระบายความร้อนใช่ป่ะ พอไม่มีน้ำร้อนจัดมันก็ตัด มันเช่นเดียวกันพอมันร้อนจัดปุ๊บก็ตัด พอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พอมันเย็นลง thermo protection เย็นลง มันก็ต่ออีกเหมือนเดิม ใช่ไหมถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันก็ตัดอีก
อืม
เพราะฉะนั้นดังนั้นในการขับขึ้นทางลาดชันเนี่ยคนที่ชอบเที่ยวอ่ะ เราต้องรู้สถานะของรถเรานะ ว่ารถเรา torque อยู่ที่ขนาดนี้นะเวลาจะขึ้น ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแข่งกับใครเพราะคุณใช้ torque ในการฉุดลากตัวเองขึ้น นะบางคนไม่คุ้นชินกับการขับรถขึ้นบนเขาเนี่ย อันนี้มันอันตรายแล้วมันจะไปสร้างปัญหา เพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้ต้องฝึกด้วย
ขึ้นไม่กลัวกลัวลงมาก
บางคนเนี่ยขึ้นเน้นอย่างเดียวขอให้เร็วขึ้นเร็วกว่าชาวบ้านเขา การขับรถขึ้นทางลาดชันเนี่ยไม่ต้องไปเน้นเรื่องเร็วช้าก็ช้าไปเพราะเขาก็บอกแล้วใช้เกียร์ต่ำถูกไหม ใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำมันจะไปความเร็วสูงได้ไงอ่ะไม่ได้ที่เขาใช้ความเร็วต่ำเพราะว่าเขาต้องการแรงฉุดลากในการลากตัวรถขึ้นไป นะมันก็จะช้าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเกียร์ต่ำก็คือเกียร์หนึ่ง หรือไม่ก็เต็มที่ก็คือเกียร์สอง เพราะนั้นมันก็จะฉุดลากเข้าไปได้แค่นี้ แต่ถ้า ไปขึ้นเขาแล้วใช้เกียร์ดีอย่างเดียวนะเร่งอย่างเดียวเนี่ย มันจะเกิดอาการพอบางจุดมันจะเกิดอาการสลิป มันจะเกิดอาการสลิป ความเร็วของล้อมันไปแต่มันดึงตัวรถขึ้นไม่ได้ เพราะ friction ระหว่างยางกับพื้นถนนมันต่ำ นะ เพราะฉะนั้นดังนั้นเรื่องพวกนี้ ต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ นะผมก็เชื่อว่าพวกเราก็มีประสบการณ์ในการขับขี่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ในลักษณะของมอเตอร์เองเนี่ย มันก็ได้แค่นี้แหละ สมรรถนะมันได้แค่นี้ แต่คำถามคือ เราวิ่ง 150-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประจำทุกวันไหม
ไม่เคย
มีท่านไหนใช้รถ ICE แล้วได้ใช้แรงม้าสูงสุดของรถคันนั้นบ้าง มีไหม เช่น เอาละสมมติว่า ปิกอัพโตโยต้า190 แรงม้าเนี่ยคำถามคือเคยได้ใช้190ไหม190เนี่ย รอบอยู่ที่เท่าไหร่
เคยขับครั้งเดียว
รอบอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่ารอบ
190 จะบิน
แล้ว
อีโก้อะ
คุณเคยขับรถรอบเครื่องยนต์บนถนนเนี่ยมันถึง 5,000 รอบไหม
อู้
ดูแค่นี้ก็แล้วกันเคยขับ เทคโคมิเตอร์เข็มวัดความเร็วรอบเนี่ยมันไปถึง 5,000 รอบไหม ไม่มี
เป็น maximum เท่าไหร่
เราวิ่ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็
ไม่ไอ้รอบ
เต็มที่ก็ประมาณสมมติว่าถ้ารถ 2,000 ซีซีเนี่ย
เคยเหยียบ 4,000 รอบเคยเหยียบ 4,000 รอบ
120 ก็ประมาณ 2,500 ใช่ไหมหรืออาจจะใกล้ๆ 3,000 อย่างเงี้ย เพราะนั้นโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปถึง max power เนี่ยยากไม่มีทางครับ
ผมเคยขับครั้งเดียว190
ยกเว้นโอเคคุณอาจจะไปขับ quarter mile อย่างเงี้ยมันมีโอกาสได้ใช้ระยะเวลาสั้นๆใช่ไหม
เคย เคยใช้
แต่ถ้าขับบนถนนคุณไม่มีโอกาสได้ใช้
รถแจ๊ส 104
ไอ้ตรงนี้ต่างหากเนี่ยคือตัวที่เราใช้ประจำ
เงี้ย โอ้ อันตรายมาก
ใช่ไหม
ไม่เจอ
เราใช้ประจำเลยเนี่ยตรงเนี้ยออกตัวรถหยุดออกตัวเร่งแซงเนี่ยตรงเนี้ยคือตัวที่เราใช้ประจ
สกูตเตอร์
ตั้งแต่ใช้รถไอ้นี่ไม่เคยเกิน 140 130 ตอนนี้ 120
ำแต่ มันก็จะเสียเปรียบเมื่อเทียบกับ เครื่องยนต์ IC ก็
ตอนเนี้ย
ไม่เกิน 120
คือเครื่องยนต์ IC มีเกียร์เป็นตัวช่วย
ผมว่าขับประมาณนี้110 120
แค่นั้นเองนะครับ
ใคร
สบายสบายไม่เครียด
ใคร
เพราะฉะนั้น
ใครใครเร็วก็แซงไป
ในการทำงานของตัวมอเตอร์ก็เฟสมอเตอร์3เฟสอันนี้ก็คือตัวโรเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กถาวร
แต่ร้อยแต่ 120นี่ก็แซงตลอดแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นชุดได IGBT ก็3 เฟสนะครับก็เป็นมอเตอร์3เฟส
ไม่แตะบูรพาวิถีอ่ะ ก็แซงตลอดแล้วนะ แต่มันจะมีพวกบ้า
ก็ IGBT ตัวนี้แหละที่
เยอะเยอะอยู่นะ
มันก็เริ่มจากอะไรครับ
IGBT ดีแบบ
Boost Converter ที่เราดูเมื่อวานนี่แหละนะ Boost Converter ทำไฟกระแสตรงเป็นไฟกระแสตรงแรงสูงแล้วก็ส่งเข้ามาที่ Invert นะก็คือเปลี่ยนจาก
เนี่ย DC to DC
DC เป็น AC ชุดนี้จะเปลี่ยนจาก DC เป็น AC นะครับแล้วออกมานี่
อ๋อ
และในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนจาก AC เป็น DC ก็คือตัวนี้พ
ใช้ในขดลวดในการ
อมันเกิดการ regen ตัวนี้ก็เกิดเป็น
ฮะ
AC วิ่งเข้าแล้วก็ออกไปเป็น
IGBT
DC
อืม ไอตัวนั้นน่ะ ไดโอด
จะไม่ได้โอด
ข้างในมันมีไดโอด
อีกตัวหนึ่งตัวเนี้ย
ไอเนี่ย
<coughs> ตัวนี้คือตัว
ทับซ้อน
ไม่เคยเรียน
command command คำสั่งเลย
คนเรียนยังอธิบายไม่ได้
ระบบคุณพร้อมทำงานแล้วถ้า command ตัวนี้ไม่เข้าไปเนี่ย
นี่คือ IGBT
ระบบไม่ทำงานคือขาคันเร่ง accelerator pedal ขาคันเร่ง เพราะฉะนั้นเรา command ระบบให้มันทำงานตามความต้องการโดย
เดี๋ยว
ขาคันเร่ง
ก็คุยกับอาจารย์ไฟฟ้า
ขาคันเร่งอันนี้ก็จะเป็น
ให้เขาสอนว่า
ถ้ารุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็น
ไฟ AC ไปเป็น DC
Hall sensor แล้ว
วงจรอะไร
นะครับ เป็น Hall sensor เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเหยียบขาคันเร่งตัวนี้มันก็จะบอกความต้องการพูดง่ายๆ
อาจารย์เห็น อาจารย์ก็อยากเห็นว่ามันตรงแล้วอ่ะ
บอก
ทีเนี้ยมันก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยไดโอดเนี่ยทำหน้าที่อะไร
ภาระ หรือความลง ของรถยนต์นั่นเอง
แต่ทีนี้มันสามเฟส
นะ
ซับซ้อนพอดี
ถ้าเป็นรถยนต์ ICE มันจะมี ชุดเรือนลิ้นเร่ง
ไม่ใช่
กับ
เรื่องที่จะเข้าใจภายในวันเดียว
ขาคันเร่ง
เป็นครึ่งเดือน
ต้องทำงานสัมพันธ์กัน
แต่ว่าที่สอนคือ
แต่พอเป็น
single phase ไฟบ้านไปเป็นไฟโต
รถยนต์ไฟฟ้าไม่มีเรือนลิ้นเร่ง แต่มีขาคันเร่ง เป็น input ความต้องการของ driver เข้าไปยัง ECU ของรถยนต์